สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนว่าจากกรณีเหตุชุลมุนวุ่นวายบริเวณหน้าสถานกงสุลใหญ่จีนประจำเมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งมีผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งรวมตัวแสดงจุดยืนต่อต้านรัฐบาลปักกิ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาส่งผลให้ผู้ประท้วงคนหนึ่งซึ่งเป็นชายชาวฮ่องกงและสื่อท้องถิ่นเผยว่าชื่อบ๊อบอายุราว30ปีและมีจุดยืนทางการเมืองตรงข้ามกับจีนอยู่ในสภาพได้รับบาดเจ็บหลายแห่งตามร่างกายกระทรวงการต่างประเทศของสหราชอาณาจักรเชิญนายหยางเสี่ยวกวงอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงลอนดอนเข้าพบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพื่อหารือเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวโดยสหราชอาณาจักรเปิดเผยว่ามีการเตือนอย่างตรงไปตรงมาผ่านเจ้าหน้าที่การทูตระดับสูงของรัฐบาลปักกิ่งขอให้เคารพสิทธิในการชุมนุมและประท้วงทางการเมืองอย่างสันติด้านนายหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวถึงเรื่องนี้ว่ากลุ่มผู้ก่อกวนพยายามบุกรุกเข้าไปภายในสถานกงสุลโดยไม่ได้รับอนุญาตขณะที่นายจอห์นลีหัวหน้าคณะผู้บริหารฮ่องกงให้ความเห็นว่าให้เป็นไปตามกฎหมายท้องถิ่นและแสดงความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลสหราชอาณาจักรรวมถึงสำนักงานตำรวจเมืองแมนเชสเตอร์จะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามกรอบของอนุสัญญาเวียนนาและกฎหมายของสหราชอาณาจักรเองทั้งนี้รัฐบาลปักกิ่งปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับใดของสถานกงสุลประจำเมืองแมนเชสเตอร์เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยหรือไม่อย่างไรก็ตามนางอลิเซียเคียนส์สมาชิกสภาสามัญสังกัดพรรคอนุรักษ์นิยมกล่าวต่อที่ประชุมสภาสามัญว่านายเจิ้งซีหยวนกงสุลใหญ่ประจำเมืองแมนเชสเตอร์มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการตะลุมบอนผู้ประท้วงสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลถือเป็นพื้นที่ได้รับความคุ้มครองตามอนุสัญญาเวียนนาและถือเป็นดินแดนภายใต้อธิปไตยของรัฐผู้ส่งอีกทั้งบุคลากรที่ปฏิบัติงานมีสิทธิคุ้มกันทางการทูต